โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนโอ้โห ไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับ patch Yulgang นะครับก็ วันนี้เป็น patch ล่าสุดนะครับของ วันที่3นะครับก็โอ้โห คือ มีกิจกรรมใหม่นะครับแต่ว่านะครับเยอะมากนะครับมาทุกคน ชื่อกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมอนุสรณ์นะครับวีรชนผู้กล้านะครับการรำลึกถึงวีรชนผู้กล้ารับค่าประสบการณ์เพิ่มทันทีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่3คือวันนี้นะครับจนถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับก็ประมาณ30 20 28 29วันประมาณนี้นะครับ อ่ะก็อันแรกนะครับเราจะดูกันไปที่อันแรกนะทุกคนนะครับผมจะตัดไปตัดมานะครับเพราะว่าจะได้ไม่งงนะครับ อ่ะปรากฏการณ์อนุสรณ์รำลึกนะครับ ซัมอินจอนในเมืองฮอนบันครับตรงนี้ก็ถ้าคุณมานั่ง มิโกะมานั่งแบบนี้ มันดู มิโกะสิงคโปร์อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นั่งใกล้ๆตรงนี้เราก็จะได้เป็นEXP นะครับซึ่งก็ไม่เหมาะกับคนที่เร่งเวลละกันครับเหมาะกับตัวเด็กที่แบบเลเวล35เลเวล10อะไรอย่างเงี้ยมานั่งได้นะประมาณนี้นะครับเลเวล35เนาะนี่ครับพอมาในเกมนะครับนี่ครับอนุสรณ์อยู่ใกล้ๆนี่ นะครับอนุสรณ์อยู่ใกล้ๆนะครับนี่เลยนะครับนี่จะเป็นอนุสรณ์อ่ะกดถ้าเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยเราจะปั๊มเวลเลเวล35ขึ้นไปกด Ctrl A กดพักผ่อนนี่จะเป็นการนั่ง นี่ครับเราก็จะได้ EXP นะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ ในเกมนะครับ ต่อมานะครับยิ่งรวมตัวพลังก็ยิ่งแข็งแกร่งนะครับนี่จะเป็น NPC นะครับ กิจกรรมตัวนี้ตันบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าต้องใช้ความสามัคคีนิดนึง นะครับเนี่ย NPC หน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องใช้ความสามัคคีนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ quest พันธมิตรเพื่ออิสรภาพนะครับ รับและส่ง quest NPC อาจารย์อันคนนี้น่าจะเป็นอาจารย์อันนะครับอาจารย์อันนะคนนี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อรับ item เป็นแหวนพันธมิตรกลุ่ม นะครับดอกจันนะครับดอกจันหากเราได้รับแหวนพันธมิตรกลุ่มและครอบครองอยู่จะสามารถเพิ่มคะแนนพันธมิตรกลุ่มได้นะครับสิ่งที่ต้องจำเป็นต่อพันธมิตร3ครั้งต่อวันครับ รับ quest นะครับที่ NPC อาจารย์อันจากนั้นไปโจมตี monster ที่ใกล้เคียงกับเลเวล และสะสม item แบงค์1วอนหรือเหรียญหรือเงิน1วอนเนี่ย นะครับ50อันจำนวน50ชิ้น นะครับมาส่ง quest เพื่อรับ buff พันธมิตรกลุ่มดังนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคะแนนพันธมิตรนะครับซึ่งคะแนนพันธมิตรเนี่ย ทุกๆคนต้องร่วมมือกันในการส่งเป็นแหวนครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปใน ฮอนบันนะครับให้ดูว่าเอ้ย รับ quest แล้วทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วไปส่งผู้แหวนพันธมิตรเนี่ยอะไรคือยังไงนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหา quest เอ้ยไม่ใช่ NPC ที่ชื่อว่าอาจารย์อันนะครับนะครับ อาจารย์อันเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์อันเนาะแล้วก็รับ quest กับอาจารย์อันครับ เราจะรับที่รับพันธมิตรเพื่ออิสรภาพก่อนนะครับ quest นี้เราจะได้เลย นะครับพอรับปุ๊บนะครับเราจะได้แหวนในนี้ใช่ไหมครับแหวนพันธมิตรนะครับ ทีนี้ quest แหวนจะหายไปครับ quest แหวนจะหายไปคือทำได้แค่วันละครั้งนะครับ quest นี้ ส่วนตัวของสิ่งที่จำเป็นต่อพันธมิตรตัวนี้นะครับเราต้องไปหาเงินวอนมา50วอนครับก็คือต้องไป bot กับ monster นะครับที่ตีเรานั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ ไป bot ทิ้งไว้นะครับแล้วก็พอเสร็จครบอันหนึ่งอันปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมาส่งดูว่าเป็นยังไงต่อจะทำอะไรต่ออันนี้เป็น quest สำหรับเป็น quest ต่อเนื่องไงทุกคน นะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้จะยากนิดนึงครับสำหรับ quest ที่เราได้รับมาวันอาทิตย์นี้นะครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่ ผมได้50วอนนะครับ50วอนแล้วมาส่งที่อาจารย์อันนะครับก็คะแนนพันธมิตรเนี่ย มันอยู่ที่16แต้ม16แต้มเราก็อยู่ใน rate ของ พันธมิตรกลุ่มต่ำสุดนะครับนะครับก็ ไอตัว ผมจะพูดอธิบายไงเดี๋ยวทุกคน ไอแต้มพันธมิตรเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับการเนี่ยเราอยู่ตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ฮอนบันห้อง13นะครับย้ำห้อง13อยู่ใน rate ของคะแนนพันธมิตร0ถึง30ซึ่งผมก็จะได้ rate นี้ นะครับทีนี้ไอ้ quest ที่บอกว่าทำได้3ครั้งเนี่ย คือเราสามารถที่จะ re ได้เช่น ถ้าเกิดว่ามี สมมุติว่ามี100คน มี100คน100ตัวละครอยู่ห้อง13นะครับ1ชั่วโมงแรกอาจจะ on ไม่เท่ากัน1ชั่วโมงแรกอาจจะมีคนรับแหวนนะ30คน นะครับ ทีนี้พอได้แหวน30คนปุ๊บแล้วถ้าผมไปทำ quest 50วอนเนี่ย ผมจะได้ buff 24ชั่วโมง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ มีคนเพิ่มอีก rate ประมาณ50คนขึ้นไปผมสามารถที่จะ re ครับ re buff ไปทำ quest เนี่ยซ้ำได้ มันก็จะทำการ re เป็นแหวนตัวนี้เลยเพราะว่าแหวนมันมี24ชั่วโมงใช่ไหมเราสามารถ reset ได้หรือถ้าสมมุติว่าเป็นตอนเย็นแล้วกันครับเป็นตอนเย็นพี่ๆทุกท่านเนี่ย on พร้อมกัน300กว่า ID นะครับแล้วก็ไปรับ quest แหวนอันเนี้ย รับ quest แหวนไอ้กับอาจารย์อันเนี่ยอันแรกเนี่ย300คนนะครับเท่ากับว่า ผมก็จะได้พันธมิตรตัวนี้ไปด้วย ถ้าผมเก็บ quest ไว้3 quest น่าจะไม่งงกันนะทุกคนนะครับมันจะเป็นการ reset quest ครับทุกคนไอ้3รอบเนี่ย ถ้าเราส่งรอบแรกแล้วเนี่ยรอบแรกในเกมมันจะเป็น24ชั่วโมงใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ reset เราจะมีทั้งหมด3ครั้งในการประมาณ2ครั้งในการ reset นะครับเราสามารถเปลี่ยนพันธมิตรได้เป็นแหวนสูงสุดได้ถ้าคะแนนเต็มนี่ครับคะแนนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้คะแนนครับขึ้นอยู่กับการรับ แหวนด้วย การรับแหวนของแต่ละตัวละครครับคุณมี5ตัวคุณรับแต่ว่า ข้อ เงื่อนไขคุณจะต้อง on ด้วยนะครับนี่ครับ คะแนนจะอัปเดต นี่ครับ คะแนนจะอัปเดตทุกๆ10 ถึง 15 นาทีครับคะแนนแต่ละท่านจะแสดงผลไม่เท่ากัน พันธมิตรหรือช้าที่สุดจะถูกครอบเงื่อนไขด้วยถัดไปก็ประมาณนั้นนี่นะครับ คะแนนจะ reset วันนี้สมมุติว่าวันนี้มีคน on 200 คน จะ reset ตอนเที่ยงคืนก็ต้องทำ คะแนนพันธมิตรใหม่แหวนใหม่นั่นเอง นะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวละครที่แบบรับแหวนเนี่ยต้อง on ด้วยนะ ต้อง on ด้วยนะครับไม่สามารถที่จะแบบรับปุ๊บแล้วออกไปเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนของวิธีเพิ่มคะแนนกลุ่มเนี่ยมันก็จะมี การรับแหวนเนาะ พันธมิตรเพื่อเสรีภาพนะครับเราจะได้แหวนหนึ่งวงมาอันนี้หนึ่งคะแนนแล้วก็จะมีทายโจทย์พูดเป็นเสียงเดียวกันปรากฏออกมาทุก1 ชั่วโมงครับเช่น ไอ quest เนี้ยมันจะเหมือนกับ quest ที่ถ้าใครที่จำได้นะครับ quest ฮาริน มันจะมี quest ที่ขึ้นมาหน้าจอกลางจอให้เราพิมพ์ตามเวลาประมาณ2 นาทีประมาณเนี้ย ถ้าสมัยนั้นจะเป็น quest ฮาริน น่าจะแบบกระบี่บุพาปราบมารกระบี่อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ครับเนี่ยมัน quest ประมาณ quest พิมพ์ตามแล้วจะได้ buff ครับ ก็มันจะมาทุกๆ1 ชั่วโมงนะก็ผมลองเล่นดูแล้วนะครับมันมาทุกๆ 0.00 พอดีเป๊ะเลยเช่น มา4 โมงตรงหมด4 โมง 2 นาทีมา5 โมงตรงหมด5 โมง 2 นาทีนะครับ ประมาณนี้ ก็กิจกรรมนี้นะครับไม่ได้นับรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์ นับรวมแค่กับในห้องนั้น นะครับก็ใครที่อยากได้พันธมิตรกลุ่มเยอะๆคุณก็รับแหวนด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านต้องช่วยเหลือกันด้วยนะครับก็คือการรับแหวน นะครับส่วนกิจกรรมที่เป็นการเติมแหวนแล้วก็เป็นการเติม ไอ้50 วอนเนี่ยจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อมาครับ ดำเนินการถอดรหัสลับ นะครับแล้วถือรหัสลับปริศนาไว้ไอ้ตัวเนี้ย เราต้องช่วยกันครับ เราต้องช่วยกันหารหัสลับ นะครับเราต้องมาแชร์กันนะครับ ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็น quest นะครับ รหัสลับปริศนา ของอาจารย์อันนะครับนี่เลยนะครับก็รับ quest กับอาจารย์อันจากนั้นให้ไปรับ quest กับรูปปั้นเด็กสาวนะครับภารกิจนี้ทำได้1วันต่อ1ครั้งโอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดภาพมาที่ หน้าเกมนะครับ อาจารย์อันนะครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็รหัสลับปริศนาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บให้มาหาสาวน้อยคนนี้นะครับแล้วคุณก็กดรหัสลับ ปริศนานะครับ กดดูว่ารหัสลับคืออะไรครับนี่ครับศัตรูใดมายืน อันศัตรูใดมากล้ายืนประจัน quest นี้นะครับเราต้องรับหลายๆคนนะครับเพราะว่าเราต้องแชร์ข้อมูลกันครับ เนี่ยผมจะบอกวิธีการเล่นนะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่โกงนะ คุณไม่โกงไปดูในกลุ่มนะครับมัน ก็สนุกนะพี่เดี๋ยวผมไปดูนะครับ ตัวทวนผมเนี่ยได้รหัสลับมาเป็นคำว่า อันศัตรูใดกล้ามายืนประจันผมจะตัดภาพไปที่ตัวธนูครับธนูผมก็ได้มา หนึ่ง ในใต้ล่าผู้กล้าที่แท้คือข้า คือข้า ยังไม่รู้อีกว่าคืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับว่าหมอผมเนี่ยจะได้อะไรนะครับเราต้องมี เพื่อนหรือแชร์ข้อมูลกันนะครับถ้าเราจะเล่นแบบว่าแบบไม่ไปดูในกลุ่มนะ ดูนะครับมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว กังวานเสียงดาบข้าดังก้องยุทธภพนะครับ ได้3คำใบ้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าคืออะไรทุกคน ครับนะครับทุกคนผมขออนุญาตคิดใช้สมองคิดสักครู่นะครับคำใบ้นะครับมี3คำใบ้เนาะ นะครับ3คำใบ้เนาะ3คำใบ้3คำใบ้3คำใบ้นะครับ เนี่ยหนึ่งในใต้ล่าเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับคำใบ้ นี่ครับคือนี่ครับคำตอบนะครับเอ้ยเหมือนในที่ผมคิดเลยนะครับ อันโยกังอันดับหนึ่งอ้าวนี่ครับทุกคนนะคำใบ้นี่มาจากนี่เลยครับกลุ่ม community นะครับเนาะ นะครับคำตอบนะไม่ใช่คำใบ้นะครับมา โอเคครับกลับไปที่ตัวทวนครับกลับไปที่ตัวทวนนะทุกคนนะโอเคครับ แต่รับนี่นะครับ นี่ครับ โยกังอันดับ หนึ่งนี่อันดับหนึ่งด้วยนี่ฮะนี่ครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ EXP ครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ ได้เป็น EXP นะครับ ส่วนของตัวที่มีปรากฏขึ้นมานะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านคริสเนี่ยเป็นการพิมพ์คุณต้องสังเกตบนหัวดีๆว่าคุณพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยถูกต้องไหมถ้าถูกต้องปุ๊บคุณจะได้ quest คุณจะได้ buff นี่มาเลยครับชั่วโมงหนึ่ง จะมีการเพิ่มประสบการณ์ 50% แล้วก็ รับคุ้มค่าพิชิต110นะครับ1ชั่วโมง นะครับประมาณนี้อ่ะต่อไปเข้า quest สุดท้ายครับถึงลูกชายครับ นะครับถึงลูกชายก็เอาตัวละครคุณเนี่ย ไปรับกับ NPC ที่ชื่อว่าเท่าพยากรณ์ นะครับปุ๊บอ่ะผมตัดภาพมาตรงนี้นะครับนี่นะครับถึงลูกชายนะครับประมาณนี้ ได้รับจดหมายนะครับ แล้วก็ นำ จดหมายถึงหน้าต่อสู้อิสรภาพ นำจดหมายไปให้แม่อ๋อไปหาอาจารย์อันโอเคโอ้โหแม่อาจารย์อันนะ อ่ะมา นี่ครับถึงลูกชายครับคุณดูนะครับ ตอนนี้ผมมี68นะครับ 68.18 ผมส่งปุ๊บ 68.21 เอ้ยอันนี้เยอะ อันนี้เยอะนะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน นะครับเอ้ยอันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะนะครับได้เยอะได้เยอะผมได้มาประมาณ 0.3% นะครับ ประมาณนี้ นะครับก็ถือว่า พอได้กระเถิบวันละนิด2นิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรหัสลับครับก็ทำได้แค่วันละ1รอบนะครับถอดรหัสลับทำได้1รอบแต่ แหวนที่เปลี่ยนบัฟแบบนี้ทำได้วันละ3รอบนะ เดี๋ยวพอถึงตอนเย็นเนี่ยคิดว่าผมจะมาทำอีกรอบนึงแล้วกันพอเป็น200เนี่ย นะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ quest โอ้โหเยอะมากทุกคนนี่ผมอธิบายมึนๆงงๆนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันครับน่าจะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็กิจกรรมที่ผมให้ไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอธิบายแล้วเข้าใจกันหลายๆท่านเข้าใจตรงกับผมหรือเปล่าเพราะว่า กิจกรรมค่อนข้างที่จะยากครับ ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง IronHide Official ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับกัปตันนะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ